ห้าเหตุผลที่หมาขี้อ้อนแบบหนูไม่ได้อ้อนเล่นๆนะ แม่คิดว่าหนูอ้อนเพราะอยากได้ขนมหรอ จริงๆแล้วมันลึกกว่านั้นเยอะเลยนะ เหตุผลที่หนึ่งอ้อนเพราะอยากกอด ไม่ใช่เพราะจะเอาอะไร กอดเฉยๆ มันดีต่อใจอะนะ เหตุผลที่สองอ้อนเพราะเครียด แต่ไม่อยากให้แม่รู้ วันนี้มีเสียงฟ้าร้อง หนูเลยมาแอบซบเงียบๆ เหตุผลที่สามอ้อนเพื่อให้แม่วางมือถือสักแป๊บ มองหนูบ้าง โพสต์นั้นไม่รักแม่นะ แต่หนูรักแม่นะ เหตุผลที่สี่อ้อนเพราะแม่ใกล้จะออกจากบ้าน แล้วหนูจะเหงา แม่ไปได้ แต่แม่ห้ามลืมว่ามีคนคิดถึง เหตุผลที่ห้าอ้อนเพราะหนูรู้ว่าแม่เหนื่อย แล้วหนูอยากเป็นพลังใจให้ หนูพูดไม่ได้ แต่หนูซบให้แล้วนะ อ้อนทุกครั้ง หนูตั้งใจหมดเลยนะแม่ รักนะครับ จากใจ Chrissy Chi Club